ดีครับ
วันดีๆไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
ร้านกบยางตัวตึงนครนะครับวันนี้พามาออกหมายกัน หมายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ
ไม่รู้ว่ามันจะผ่านมาตอนไหน
เพิ่งมาถึงนะครับ ดูไม้แรกกัน
แต่วันเลวๆก็ไม่ได้มีทุกวี่ทุกวัน
มีตัวไหมครับ กบยางที่ใช้วันนี้ก็เป็น
ประมาณว่ามันสลับกันไป
โซลัส สีฟ้านะครับ
มองดีๆชีวิตก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข
ใบหลิวเคาะดังๆตรงนี้เลยกับหมายแบบนี้นะครับ มาดูมันจะมีตัวกันไหม
จะมองให้มันสนุก
ไปเลยครับไม้แรก
ก็พอไว้ มีบางวันที่มองว่ามันชักไม่สนุก ใจเราก็เลยไม่สุขตามไป ฉันก็ว่าดี เธอก็ว่าดี โลกก็สวยดี
น้ำน่าจะยังน้ำใหม่อยู่
ฟ้าก็สดใส
ฝนตก
หาในสิ่งดี
ไปสองสามวันที่แล้ว
เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยด
ผมไม่ได้มาสองสามเดือนนะครับไม้นี้
ี สวยที่จิตใจ
เป็นน้ำกร่อย แต่มีตัวนะครับ
Every day may not be good,
หมายนี้มีเจ้าถิ่นด้วย
but there is something good in every day.
เจ้าถิ่นเขาคอยตีเหยื่อสด อยู่ด้วยครับ ค่อนข้างจะหาตัวยาก แต่ปลาเยอะ
ตามสบายตามสไตล์ไม่ตึงไม่หย่อน ไม่แข็งและก็ไม่อ่อนตกลงไหม ตามประมวลโดยประมาณไม่เกินไม่ขาด
แดดร้อนจัดเลย
แต่เราก็ไม่ประมาทเกินไป มองดีๆ รักก็มีทั้งทุกข์ทั้งสุข ก็มองให้มันสนุก โอเค ไหม ถ้าคำว่ารักทำให้เราต้องเสียน้ำตา ก็นึกซะว่าเป็นค่าเทอมไง ฉันก็สุขใจ เธอก็สุขใจ โลกก็หมุนไป ดอกไม้ก็ผลิบาน หาในสิ่งดี เห็นในสิ่งดี ทุกอย่างก็สวยดี รักก็เบ่งบาน Every day may not be good,
ค่อยๆขยับ นะครับ สวยๆ
but there is something good in every day.
กันแล้วครับ อยู่ครับอยู่ อยู่ครับ อยู่ครับ พุ่งออกมากัดอย่างนี้ก็โดนดิ โอ้ย ไซส์สวยด้วย ไซส์สวยด้วย